ยังคงเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสุขภาพและความงามที่ครองใจผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศมาโดยตลอด จนมียอดการจัดจำหน่ายที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สำหรับผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ Powershot โดยบริษัท Powershot จำกัด ของผู้ประกาศข่าวและพิธีกรชื่อดังอย่างคุณกาละแมร์พัชรศรีเบญจมาศที่ล่าสุดตอกย้ำความเป็นหนึ่งของธุรกิจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคว้า สอง รางวัลใหญ่แห่งปี จากสภาเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจแห่งประเทศไทย ที่ร่วมกับสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทยจัดขึ้น กับรางวัลความสำเร็จมาตรฐานธุรกิจ Best Product of the Year สองพันยี่สิบสอง และรางวัลองค์กรธุรกิจที่มีผลงานยอดเยี่ยม สุดยอดธุรกิจและผลิตภัณฑ์แห่งปี Icon Brand Asian สองพันยี่สิบสอง ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง กรุงเทพครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะเราได้รับ สอง รางวัลนะคะ ก็คือ Product of the Year นะคะกับเอ่อ Icon Product นะคะ of Asian นะคะก็ถือว่าเราเราก็ดีใจมากนะคะ เพราะว่าเราก็ทำงานหนักมาโดยตลอดนะคะ รวมทั้งเอ่อทีมงานทุกๆ คนด้วย ก็ดีใจที่ได้รับผลตอบรับนะคะ แล้วก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็น Product of the Year นะคะ เราก็ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ทุกเดือนนะคะถ้าทุกเดือนแล้วก็เอ่อเพิ่มช่องทางในการขายนะคะ ตอนนี้นอกจากขายออนไลน์ทาง Line at High Power Shot แล้วเนี่ย เรายังขายตามอย่างเช่นว่า Tops Makro Lotus Jiffy Eve and Boy เอ่อโหอีกหลายที่เลยค่ะ Beautrium Konvy โอ้หลากหลายเลยค่ะวัตสันอะไรต่างๆนะคะ Shopee Lazada ก็ทำให้คนเนี่ยได้สามารถที่จะซื้อผลิตภัณฑ์กับเราได้ง่ายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ใกล้ๆนี้นะคะ เราก็จะพัฒนาจากรูปแบบผงนะคะ ให้เป็นรูปแบบน้ำคือก็จะทำให้ผู้บริโภคแล้วก็ลูกค้าเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้น ก็ไปร้านสะดวกซื้อเลยค่ะ บางคนแบบว่าไม่มีเวลาเขย่าไม่มีเวลาพก ไม่ได้พกน้ำไม่มีแก้วไม่มีขวด คุณก็ไปร้านสะดวกซื้อแล้วก็หยิบเปิด เจี๊ยบเจี๊ยบเย็นๆ กินได้เลยค่ะ อร่อยชื่นใจ
แน่นอนว่าพอเสียงตอบรับดีขนาดนี้เห็นบอกว่าล่าสุดมีการจีบพรีเซนเตอร์เป็นดาราซุปตาร์คนดังเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อค่ะก็เราก็ได้เอ่อรับความกรุณาจากหลากหลายท่านนะคะที่ที่ที่ให้มาเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ
Power Shot นะคะ คนล่าสุดนะคะที่ที่เราได้เล็งแล้วก็เอ่อเซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มงานกันแล้วก็คือคุณแจ็คแฟนฉันนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วก็กับแจ็คอะก็สนิทกันมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแจ็คอะก็กิน Power Shot อยู่แล้วบางตอนไหนเนี่ยอย่างสมมติว่าอ้าวพี่ผมจะลดความอ้วนจริงจังแล้วนะเขาจะมาอย่างเงี้ยจริงจังแล้วนะจริงจังอ่ะส่งไป พี่อันนี้กินดีไหมเอ้ยพี่ตอนนี้ผมเป็นอย่างนี้อย่างนี้กินตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาอะก็คือในในภาพลักษณ์เนี่ยแจ็คก็เป็นคน friendly เข้าถึงง่าย แล้วก็เป็นบุคคลที่ใครๆก็แบบรู้จักแล้วก็ mass ที่สำคัญคือเขาเข้าได้กับทุกคนจริงๆ ใครๆก็รักเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยให้เป็นตัวแทนของเอ่อผลิตภัณฑ์ของ Power Shot นะคะในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่เข้าถึงคนได้ง่ายอย่างเช่นว่าอย่างที่บอกก็คือ ready to drink ก็คือพร้อมที่จะรับประทาน ก็ถ้าสมมติว่าเดี๋ยวคงจะได้มีมิวสิกวิดีโอนะคะ ที่ทำให้แจ็คโดยเฉพาะเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
รวมทั้งหนังโฆษณาด้วยค่ะ
จะมีการเปิดตัวอะไร อย่างนี้ไหมคะ
ก็คงมีนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกก็คงดูสถานการณ์นะคะ แล้วดูตามความเหมาะสมค่ะ
เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายหมายถึงว่าผู้บริโภคก็หาซื้อได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ เราเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายให้ใกล้มากขึ้น หลายท่านเนี่ยอาจจะแบบไม่สะดวกออนไลน์ หรือว่าบางทีท่านหลายท่านลืมที่จะพกออกมาจากบ้าน แต่อุ๊ยตอนนี้ฉันเริ่มเบลอๆแล้ว โอเค ฉันอยากจะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่ทำให้ฉันตื่นได้เลย อะไรอย่างเงี้ย อุ๊ยหรือว่าตอนนี้มาเจอผู้คนเยอะ เอ้ยฉันอยากจะแบบมีภูมิคุ้มกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถอ่ะแวะเข้าวัตสันได้เลยอ้าวเจอที่แมคโครอ่ะได้เลย บางคนแบบว่าหลายๆคนเอ่อชอบไปแมคโครไปซื้อของแบบยกลังอะไรอย่างงี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางทีเดินทางไปต่างจังหวัด เอ้ยแวะปั๊มเจอจิฟฟี่อ่ะก็ซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แน่นอนสุดท้ายอยากให้ฝากถึงสำหรับหลายๆคนที่รักในเรื่องของสุขภาพกับแบรนด์ Powershot หน่อยละกันค่ะ
ค่ะก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ให้การอุดหนุนมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือแนะนำแล้วบอกต่อนะคะอันนี้คือกินดีแล้วบอกต่อนะคะแล้วก็ที่สำคัญซื้อบางคนเนี่ยบอกให้เพื่อนร่วมงานเนี่ยก็คือซื้อไปฝากเพื่อนร่วมงานก่อนบางบางคนถามว่าเฮ้ยนี่เป็นตัวแทนขายหรือเปล่าคือเรายังไม่ได้มีเปิดรับตัวแทนแต่ส่วนใหญ่คือลูกค้าเราอะน่ารักมากนะคะคือบอกต่อหรือไม่ก็ซื้อไปหาให้คุณพ่อคุณแม่ในช่วงสงกรานต์ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาก็กล่าวขอบพระคุณมากที่สนับสนุน Powershot นะคะสัญญาว่าจะทำผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะต่อไปยิ่งไปขึ้นไปอีกเรื่อยๆสุดใครอยากได้ผลิตภัณฑ์แบบไหนก็สามารถบอกมาได้อยู่ได้เสมอไม่ว่าจะช่องทางทุกช่องทางในโซเชียลมีเดียนะคะเพราะส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ Powershot เนี่ยจะพัฒนาจากสิ่งที่ลูกค้า request ร้องขอมาเอ้ยทำตัวนี้ให้หน่อยแก้เรื่องนี้ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเราก็รับรองด้วยผลการวิจัยจากสถาบัน เซล ดี เอ็กซ์ นะคะซึ่งเป็นสถาบันที่อยู่ภายใต้ศิริราชเนี่ยในหลายๆตัวที่เราได้ผ่านการทดลองนะคะกับเซลล์จริงๆของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก็เลยทำให้เป็นการการันตีหรือว่าทำให้ลูกค้าผู้บริโภคมีความมั่นใจในการรับประทาน Powershot มากขึ้นค่ะ